เป็นประจำทุกปีเวลาที่วันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เราก็จัดโรงทาน เลี้ยงเด็กกำพร้า ก็มีวัดบทวรดิต วัดเจ้าบุญเกิด ที่จังหวัดอ่างทองที่มาเป็นประจำ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังชมกันอยู่ในขณะนี้ ทาง YouTube ช่องลูกทุ่งธรรมะบิววงเจริญ วันนี้ก็เช่นเคยครับ วันนี้พบกันอีกแล้วครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านมาที่วัดนี่แหละครับ วัดโบสถ์วรดิต ป่าโมกอ่างทอง วันนี้คณะเสบียงบุญเมตตาธรรมค้ำจุนโลก นำโดยพระอาจารย์ท่านมหามงคลขันติธโร ประธานสร้างโบสถ์วัดศรีสมบูรณ์แสงทองครับ วันนี้ตรงกับวันที่3ครับ เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งครับ เป็นวัน เฉลิมพระชนมพรรษาของพระราชินีของกษัตริย์ของบ้านเราครับวันนี้พระอาจารย์ท่านมหามงคลขันติธโรท่านก็ได้มา เลี้ยงอาหารเด็กครับที่วัดโบสถ์วรดิตอ่างทอง ก็อยากให้ชมภาพบรรยากาศในขณะนี้นะครับ เด็กๆก็กำลังพร้อมเดินกันมา เชิญรับชมบรรยากาศในขณะนี้ได้เลยครับ
นี่เขาทำอะไรคะเนี่ย
ไก่ผัดเผ็ดหน่อไม้ค่ะ
จะไป
เลี้ยงเด็กวัดโบสถ์
อ๋อเลี้ยงเด็กวัดโบสถ์อีกแล้วเหรอเนี่ย
คนค่ะค่ะ
น่ากิน อ้าวน่ากินใช่ไหม น่ากิน อร่อยนี่ไม่ครัวอร่อยปะ
อร่อยสิคะ
อร่อยนะ
ถ้าไม่อร่อยไม่ใช่กลับมาจากครัววัดมหา
เพราะวัดมหานี่ทำอะไรก็ทำด้วยใจ
ทุกคนที่มีจิตศรัทธา สลับภาพมาที่อ่างทองครับตอนนี้ก็ <laughs> คณะเสบียงบุญเมตตาธรรมค้ำจุนโลกเรากำลังก็เตรียมอาหารกันเต็มที่พี่ประกายรุ้งอาโก และพี่แขนแม่ครัวใหญ่ของเราครับ พระอาจารย์ท่านมหามงคลก็เตรียมนั่งรออยู่ครับนี่ ท่านนั่งอยู่นี่ครับยิ้มแย้มแจ่มใส เอาคุย
กลุ่มแม่ครัวเสบียงบุญเมตตาธรรมค้ำจุนโลก วันนี้ถือโอกาส มาเลี้ยงอาหารเด็กที่วัดโบสถ์วรดิตตอนนี้กำลังช่วยกัน ขายอาหารแบ่งเป็น2ชุด เราเอากลับแล้วก็มาเอาข้าวข้างหน้า
โมทนา กี่คนลูกเดี๋ยวนี้กี่คนเหลือกี่คน ฮะเหลือกี่คนลูกทั้งหมดกี่คน300 กว่า โอเค
บวช
มามุ่งมั่นทำนั้นแต่กรรมดีพระท่านไม่เด่นดังแต่จริงจังปฏิบัติมุ่งสร้างโบสถ์สร้างวัดพัฒนามาหลายที่อยู่จังหวัดสุรินทร์อำเภอกาบเชิงน้องพี่ตำบลด่านนั้นที่วัดศรีสมบูรณ์แสงทอง
วัดโบสถ์วรดิตครับไม่ได้มาก็ หลายเดือนแล้ว วันนี้เป็นวัน เกิดพระราชินีครับ
หลวงพ่อเจ้าวาดท่านอารมณ์ดีดีท่าน มีเมตตาจิตสูงมากพระรูปนี้
2 ปีโบสถ์หลังนี้สำเร็จ
<laughs> เห็นแล้วก็มีความสุขครับ
รวมปัจจัยเบ็ดเสร็จ หลายล้านพี่น้องตกแต่งสวยงามเหลืองอารามดังทองมอบให้พี่น้อ
วันนี้ที่อ่างทองครับ
ง จากพระท่านมหา
วัดโบสถ์วรดิต พระอาจารย์ท่านมหามงคลขันติธโรประธานสร้างโบสถ์วัดศรีสมบูรณ์แสงทอง วันนี้ได้ทำกับข้าวครับ มาแจก เด็ก อยู่353 คน ประมาณ353 คนฮะพระอาจารย์หลวงพ่อท่านบอกเมื่อกี้ครับ เนื่องในงานเนื่องในวัน ครบรอบ วันเกิดพระราชินีนะวัน มหามงคลครับ
กราบนมัสการพระอาจารย์
วันนี้กลุ่มเสบียงบุญเมตตาธรรมค้ำจุนโลกได้มาเลี้ยงเด็ก นะในมื้อเย็นที่วัดโบสถ์วรดิตจังหวัดอ่างทอง ตอนนี้กำลังจะเตรียมในส่วนของความพร้อม พอพร้อมแล้วเดี๋ยวนักเรียนก็จะไปรับอาหารอยู่ทางด้านหน้า วันนี้เรามีแม่ครัวมา 3-4 ท่านด้วยกันมาช่วยกันจัดเตรียมอาหารเลี้ยง เด็กที่วัดอ่างที่วัดโบสถ์วรดิตอ่างทองวันนี้ นะก็ตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาปีที่6นะที่นั่งคละปนกัน เหมือน ที่นั่งอยู่เนี่ยก็คือนี่อยู่ม.4 แล้วนะฮะเห็นตัวเล็กๆนะม .4
เนี่ยพระอาจารย์ถามนี่อายุเท่าไหร่เนี่ยครับ
อายุเท่าไหร่แล้วเหรอ16แล้วอ๋อ 16 ม.4
16 แล้ว
อันนี้ก็ อันนี้อยู่มอะไรแล้วมไหนนะ อ๋อม.3 ถ้าเด็กโตก็จะมัธยมศึกษาปีที่ 3
อ๋อ
นะม.3 4แล้วเนาะเมื่อกลางวันนี้เขามาเลี้ยงอะไรอะลูก ฮะ ก๋วยเตี๋ยวหรือว่าข้าว เมื่อกลางวันนี้กินข้าวอะไรลูก ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ขนมจีนเนี้ย ฮะ ขนมจีบ มีขนม มื้อเย็นนี้เป็นข้าวนะวันนี้พระอาจารย์ได้เอา ข้าวกับ แกงไก่หน่อไม้นะฮะกินเป็นหรือเปล่าเนาะแกงไก่หน่อไม้ เคยกินป่ะ
ไม่เคยกินเลยลูก
อ้าวยืนขึ้นลูกยืนขึ้น
ขณะนี้ครับเด็กก็กำลังเข้าแถวนั่งรออาหารครับ นั่งรออาหารวันนี้พระอาจารย์ท่านมหามงคลขันติธโรประธานสร้างโบสถ์วัดศรีสมบูรณ์แสงทองวันนี้ท่านได้มีโอกาสมา เลี้ยงเนื่องในงานวันอะไรนะพระอาจารย์
วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้า พระราชินีในรัชกาลที่10
ครับครับ ก็ไม่ได้ตั้งใจนะ
นะฮะ <laughs> ก็เป็นประจำทุกปีเวลาที่วันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราก็จัดโรงทาน เลี้ยงเด็กกำพร้าก็มีวัดบทวรดิตวัดเจ้าบุญเกิดที่จังหวัดอ่างทองที่มาเป็นประจำ วันนี้เราก็มาช่วยหลวงพ่อเจ้าวาดที่วัดบทวรดิตท่านก็เมตตาเลี้ยงเด็กจำนวน300กว่าชีวิต ที่อยู่ที่วัดบทวรดิต ท่านเป็นพระที่เมตตาเป็นพระ พัฒนาสงเคราะห์นะฮะ ตอนนี้ทางครูก็จะปล่อยนักเรียนให้ไปรับอาหาร เริ่มจากเด็กเล็กแล้วก็เด็กใหญ่ ก็ ดูแล้วก็น่ารักนะ
เอา
วันนี้เด็กเข้ามา
ขณะนี้ครับเด็กก็ กำลังรับแจกอาหารกันอยู่
นี่เด็กก็มารับ อาหารมื้อเย็น ถือว่าเป็นอาหารมื้อเย็นของ เด็กที่อยู่วัดโบสถ์วรดิต ส่วนใหญ่จะเป็นเด็ก จากชาวเขานะฮะ
แถวเขาเนอะยังนะ
เด็กชาวเขาเป็นส่วนใหญ่แล้วก็มีเด็กไทยบ้างเป็นส่วนน้อย
เป็นส่วน 300 กว่านะนะ
300 กว่าชีวิตที่อยู่ที่วัดโบสถ์ ดูภาพบรรยากาศน่ารักเลยนะฮะ เมื่อกลางวันนี้ทานอะไรกันนะ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวกับอะไรอะ ลูกชิ้นอ๋อมีก๋วยเตี๋ยวกับลูกชิ้น
นี่พระอาจารย์ท่านกำลัง
หิวแล้วเหรอหิวยัง
เดินทักทาย
หิวปะ
เดินทักทายเด็กๆอยู่นู่นนะครับ
เมื่อกลางวันนี้กินไปแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อ อันนี้อ่ะหิวปะ หิวนะอยู่ปไหนแล้วเรา
ป.4
อ๋ออยู่ป.4 ก็ปเดียววันนี้ก็ป.4 อ๋อป.6 เลยเหรอ นี่น่าจะมัธยมแล้วเนาะม.5 ม.5 นี่ในตัวเล็กเลยเนาะอยู่ป.2ได้ยังเนี่ย อนุบาลอ๋อ ก็ เป็น อาตมาก็ขอเชิญชวนญาติโยม สาธุชนทุกท่านที่เห็นภาพบรรยากาศเด็กวัดโบสถ์วรดิต โยมท่านใดมีจิตศรัทธาอยากจะมาเลี้ยงอาหารที่เด็ก วัดโบสถ์วรดิต ก็ติดต่อแจ้งกับทางวัดได้เลยก็จะมีหลวงพ่อเจ้าวาดท่าน เป็นผู้ดูแลเด็กที่อยู่ที่วัดโบสถ์วรดิต300 กว่าชีวิต ถ้าเป็น วันธรรมดาไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ก็จะมีเด็ก ข้างนอกมาสมทบนะร่วมๆ500 ชีวิต ที่มาอาศัย ท้องอยู่ที่วัดโบสถ์วรดิตโดยความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาส ซึ่งท่านก็มานั่งให้ กำลังใจทุกครั้งที่คณะเสบียงบุญเมตตาธรรมค้ำจุนโลกได้นำอาหารมาเลี้ยงที่วัดโบสถ์วรดิต แต่ละคนก็น่ารักทั้งนั้นเลยเนาะ เด็กตั้งแต่อนุบาลจนถึงม.6 เขาจะมีถาดอาหารประจำแต่ละคน นะเราก็ จะมาทำที่วัดเองก็ได้หรือว่าเราจะนำอาหารสำเร็จ มาแล้วก็มาตักแจกเหมือนกับกลุ่มคณะเสบียงบุญของเราเราก็จะปรุงจาก ที่บ้านมาแล้วก็นำมาที่วัดพอถึงเวลาเราก็มาตักแจกเหมือนกับภาพบรรยากาศในขณะนี้ ก็เป็นภาพบรรยากาศของการแจกทานนะเป็นข้าวมื้อเย็นนะ อันนี้หนูอยู่อนุบาลแล้วเนาะป.1 แล้วอ๋ออยู่ป.1
เออ น่ารักมากเลย
สีสัน
นั่นน่ะ อันนี้ปออะไรแล้วลูก
ม .2
ปสองอ๋อ
อยู่ม.2
โดยมากจะเป็นผู้หญิงเนาะพระอาจารย์เนาะ
ส่วนมากผู้หญิงเยอะเนาะ
ผู้หญิงจะเยอะ
ผู้ชาย
ผู้ชายน้อยอ่ะลูก
นักเรียนส่วนมากเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายเยอะกว่ากัน
ผู้ชายน้อยเนาะ
ผู้ชายกับผู้หญิงอันไหนเยอะกว่ากันลูก ผู้หญิงเยอะกว่าเนาะ
ผู้หญิงเยอะกว่าเนาะ
เนี่ยพูดในฝั่งนี้ก็ผู้หญิง
อืม
ใครอยากจะพูดคุยบ้างเนาะ คุยไหมคุยหน่อยมั้ย มีอะไรจะคุยบ้างลงมีไหม ไม่มีเลยเหรอฮะใครอยากจะคุยสักนิดหนึ่งนะ คุยเกี่ยวกับ ที่นำอาหารมาเลี้ยงคุยเป็นตัวแทนคุยสักหน่อยหนึ่งเนาะ ได้ไหมลูกคุยได้ไหมอ่ะอันนี้อ่ะ ใครจะคุยลูก ใครกล้าคุยบ้างเนาะคุยได้ไหม <laughs> คุยบ้างลูก
ไม่กล้าคุยเลย
ใครจะคุย อ่ะหนูคุยอ่ะคุยได้เลยลูก
คุยได้เลยลูก
ค่ะ ก็ขอบคุณที่วันนี้มาเลี้ยงนะคะ อาหารอร่อยมากเลยค่ะ ถึงหนูจะยังไม่ได้กินแต่ว่าหนูก็รู้ว่ามันอร่อยค่ะ แล้วก็ครั้งหน้าก็อยากให้มาเลี้ยงแบบนี้อีกค่ะ แล้วอยากให้มาเลี้ยงบ่อยๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สาธุ
ไก่
หลังจากรับข้าวแล้วก็
ลองดูสิ หลังจากรับข้าวแล้วทีนี้ก็มานั่งทานกันที่ โรงฉันโรงทานข้าวนะของวัดตอนนี้ วันอันนี้เขาเรียกแกงอะไรนะลูกแกงหน่อไม้เนาะ แกงหน่อไม้ไก่เป็นไงอร่อยไหมลูก อร่อยไหม หยุดหน้ากล้องต้องบอกอร่อยไว้ก่อนนะ <laughs> ตัวเล็กกินได้หรือเปล่าเผ็ดหรือเปล่าเนี่ยลูก ไม่เผ็ดเนาะกินหรือยัง
ไม่เผ็ดอ่ะ
รสชาติเป็นยังไงบ้างเนาะอร่อยไหมลูก อร่อยนะ โอ้ ส่วนมากจะทานเผ็ดเก่งเนาะ ทานได้หมดเลย กินกันหมดไหมเนี่ยลูกแล้วตอนเย็นหลังจากที่ทานรอบนี้แล้วดึกๆมาอีกไหม ไม่มีแล้วเหรอแค่รอบนี้รอบเดียวใช่ไหม5 โมงเย็นเนาะ ก็จะมีขนม มีขนมไหม ไม่มีแล้ว อร่อยไหมตัวเล็ก อร่อยไหมลูก ฮะ <laughs> มัน เผ็ดจะกินได้หรือเปล่าเนาะอายุ น้อยๆ <laughs> อร่อยไหม อ๋อนี่ตัวเล็กกินใหญ่เลย มีเป็นโควิดกันด้วยเหรอช่วงนี้ฮะ มีป่ะ ติดโควิดกันด้วยเนาะ มีป่ะ ไม่มีเนาะ ทานกันเร็วจังเลยเนาะอิ่มแล้วบางคนก็อิ่มแล้ว กินกันหมดไหม
โดยมากจะเป็นเด็กผู้หญิงกันเยอะเลยเนาะ
ไม่พอแค่
ผู้ชายไม่ค่อยมีเลย
กินมื้อนี้แล้วก็พรุ่งนี้เช้าเลย
ผู้ชายไปไหนหมดเนี่ย
<laughs>
<laughs> อร่อยไหมคะ อร่อยไหมลูก อันนี้เด็กโตหน่อยพระอาจารย์
เด็กโตนี่เด็กโต
ครับเด็กโตหน่อยคนนี้
<laughs> เนี่ยม.4แล้วเนาะม.4 ม.5 พ่อเลยม.6แล้วอ๋อม .6
ม.6 แล้ว จบ จบแล้วจะไปทำงานอะไรกันเนี่ยใจรักอะไรลูก
เรียนต่อ
เรียนต่อเนาะ
เรียนต่อ ส่วนใหญ่หลวงพ่อเขาส่งให้ไปต่อที่ไหนอะ ราชภัฏ ราชภัฏอ่างทองเนาะ
ยุนยาค่ะ
อยุธยาอ๋อ ไปต่อราชภัฏอยุธยา
ครับ
ส่วนใหญ่เวลาที่ไปต่อจบป.ตรีแล้วเวลารุ่นพี่ที่เขาไป บรรจุเป็นครูเขาได้กลับมาสอนที่ รุ่นน้องบ้างไหม กลับมาสอน เป็นส่วนมากหรือส่วนน้อย ส่วนมากเขาจะมาช่วยกันสอน แล้วพวกเรากลับบ้านกันบ้างหรือเปล่าเนาะ กลับเนาะปีละกี่ครั้งอะลูก ปีละครั้งเอง <laughs> อยู่แถวไหนกันเนี่ยครับบ้านอยู่ที่ไหนครับ อยู่เชียงราย
อยู่เชียงรายโดยมากจะคนทางโน้นเนาะอาจารย์เนาะ
เชียงราย
ดูหน้าตาก็
ใช่ อันนี้ก็ม.5หรือม.6
อร่อยไหมลูก
ม.6แล้วเหรอนู่นน่ะลูกม.6อ๋อปีหนึ่งแล้วเหรอ อ๋อราชภัฏเหรอ อันนี้อ่ะ ปีหนึ่งหมดเลยเหรออ๋อหน้ายังเด็กอยู่เลยเนาะปีหนึ่ง
<laughs> อร่อยไหมลูกอร่อยไหมคะ <laughs> อร่อยไหม อร่อยเนาะ
อร่อยไหมเนี่ยเหงื่อออกเลยเนาะกิน แสดงว่าอร่อยเผ็ด
<laughs> ชอบกินเผ็ดเหมือนกันนะแม่เนาะ
ชอบกินเผ็ดเนาะ กินเสร็จเร็วนั้น เผ็ด <laughs> ลองดูว่าเผ็ดหรือเปล่า
ใหญ่กินให้หมดนะเดี๋ยวหมดหม้อนี่
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยครับเนี่ย
อร่อยแน่เลย
ปออะไรแล้วครับเนี่ย
อยู่ป.2
ป.2เหรอป.2นะ
ไหน
สอง
ทับบน
ทับบน มีสองทับบนด้วย
เดี๋ยว
อยู่มา3 ปี 3 ปีไทยยังไม่ค่อยชัด
พูดไทยยังไม่ชัดเลยหน้าตานี่ก็ หน้าตาคล้ายๆคนนู้นทางเหนือนู่นน่ะ
คนแมวเจ้า
เจ้า
ไม่เผ็ดเหรอ
พอแล้ว อย่างนั้นเดี๋ยวเราถวายหลวงพ่ออะไรก็ได้เนาะอาจารย์อะไรก็ได้ โยมตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกันนะจะได้กล่าวคำถวาย
นะ
โมตัสสะภะคะวะ
โตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ใกล้ๆจะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สุทินัง
สุทินัง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
ปัจจัยทานัง
ปัจจยทานัง
วัตถุทานัง
วัตถุทานัง
อาสวะ
อาสวะ
ขยาวะหัง
ขยาวะหัง
นิพพานังโหตุ
นิพพานังโหตุ
สา ธุ
โยมช่วยกันยกปัจจัยถวายอาจารย์
ไม่เป็นไรค่ะสองคนเลย
ที่กดน้ำมาสองสามวัน ขอบใจนะยังไม่ลืมกันเลยนะ มาเตรียม มาตั้งแต่โควิด
มาวันนี้มาปุ๊บ
ปุ๊บปับครับอาจารย์ไม่ได้เตรียมตัวเพิ่งบอกเมื่อเช้านี้เองก็เลยไม่ได้มีของอะไรมาเยอะ เดี๋ยวค่อย วางไว้เลย
ไม่มีปีไม่มีกลุย
ไม่ได้เตรียม
ไม่มีเสียงอะไร
ใช่
เลี้ยงนะ
ไม่งั้นต้องมีขนม
ใช่ใช่ใช่เอาไว้
อาจารย์ไม่ได้บอกล่วงหน้า18
18
อันนี้คือได้10ละจ้ะ
โอเคนะ เอากดน้ำก่อนจ้ะยะถา วาลิวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถา มณิโชตินะโส ยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะ
มหามงคล
อภิวาทนาสีริสะ
พระท่าน
นิจจังวุธาปจายโน
มหามงคล
จัตตาโลธัมมาวัฑฒันติ
บุญญามากล้น
อายุวโน
พระสงฆ์ยิ่งใหญ่รูปนี้
หนูไปตาม
เรียบ
อันนี้เดี๋ยวนะ
ร
มาชาติหนึ่ง
้อยครับ
เอา
ได้
ตอนนี้ก็
มารับที่นี่
บุญบารมี
พี่ประกายรุ้งปิยพลกุลประธานสร้างโบสถ์ของเรา
เอามาให้หมดเลย 8 คน
ความ
ผู้ที่มีจิตใจ
คู่บารมี
เอื้อเฟื้อก็กำลังกับคณะเสบียงบุญเมตตาธรรมค้ำจุนโลกก็กำลังกับ แจกปัจจัย
ดันดนเหนือใต้
น้องๆที่ได้ช่วยกันทำงาน
สร้าง วิหาร
ล้างถ้วยล้างจานครับก็เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆครับ
บุญญานั้นมาก จะขอจดจำ
ครับ วันนี้คลิปนี้ผมบิวงเจริญลูกทุ่งธรรมะบิวงเจริญก็ขอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
วัน แต่ให้
ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่ติดตาม
ในใจ
นะครับที่รับชมกันมาเป็นกำลังใจให้
สร้าง
คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าก็เจอกันใหม่
วัดศรีสมบูรณ์แสน
กับที่ใดนั้นแล้วแต่โอกาสแล้วแต่จังหวะ
พระท่าน ไม่มอง
ขอสวัสดี
ว่าเป็นบ้านเขาวัดเรา
ทุกท่านทุกๆคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เท แรงกายถวายให้องค์พระพุทธเจ้า2 ปีเสร็จทันใจเรา ด้วยแรงแห่งความศรัทธา มหามงคล พระท่านมหามงคล
ไอ้ นี่ด้วยใช่ไหม
ขันติธโร
วิโรจน์ด้วยป่ะสารโรจน์ด้วย
จะขอเชิดชูเทิดทูนพระคุณบูชา ภูมิใจหนักหนาเกิดมาชาติหนึ่งชาตินี้
ดูแลด้วยนะอารยานะดูแลด้วยนะ
อืม เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวโยมเอาโต๊ะนะเดี๋ยวคุณโยม
วันหันเนี่ยยังเหลืออยู่ไปเก็บมาหมดแล้ว
เออ
ที่โรงเรียนน่ะ
โรงเรียนครับ อืม
ขาดเถิดอะไรเอาหมดแล้ว
<laughs>
เด็กชอบทำหาย
อ่า
ดีพอหายไอ้คนข้างหน้าวัดมาหยิบเอาไป
อืม
หายยากเลย
เออ
ชอบ ก็อลูมิเนียม
มหามงคล พระท่านมหามงคล
ใหญ่ใจดีนั่งอยู่ พระ
ขันติ
ใจดีนั่งอยู่นี่ครับ
ธโรพระ
อาจารย์มหามงคลขันติโตประธานสร้างโบสถ์ มา
จะขอเชิดชูเทิดทูนพระคุณบูชา
ไม่มีทีมีคุยก็เลยไม่ได้ของ ไม่งั้นก็ได้ของมาเยอะแล้ว
ภูมิใจหนักหนา
ท่านบอกว่าบ่ายโมงไปอ่างทองไม่ถึง
เกิดมาร่วมสร้างความด
เพิ่ง
ไม่รู้เรื่องเลย
ี
เพิ่งมาคิดเมื่อเช้านี้เอง
ภูมิใจหนักหนาเกิดมา
<laughs> ไม่ได้มา
โอเค
หลวงพี่
คู่บา
ครับพ่อดมของอร่อยนะครับ
ปัญญาลาแล้ว วัดมหันมาเลี้ยงตอนสายแล้ว
รมี
ครับ
พ่อมีอะไรคุยบ้างไหมครับ
ไม่จ้ะ
<laughs>
แค่นี้ก็
ครับ
โอเคครับ
ชื่นใจแล้ว
โบสถ์ท่านเสร็จแล้วไปฉลองด้วยไหมครับ
สุรินทร์เหรอ
กับ
อำเภออะไรนะ
กาบเชิงครับ
โอ้ยกาบเชิง
ครับ